พ่อแม่ตายมานานอยากฟ้องแบ่งมรดกต้องฟ้องภายในกี่ปี เชื่อว่าหลายคนนะครับเวลาพ่อแม่ถึงแก่ความตายก็มีบ้างที่ทรัพย์สินทิ้งไว้กับพี่น้อง แต่เจ้าตัวไม่อยู่นะฮะไปทำงานต่างจังหวัดบ้าง ไปทำงานต่างประเทศบ้าง หรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้ๆ แต่ก็บอกให้พี่น้องดูแลไม่ได้สนใจ ทีนี้พอกลับมากลับปรากฏว่า เอ้ยทำไมพี่น้องมีการแบ่งกันเรียบร้อย ส่วนของกูไปไหนนะ หรือแม้กระทั่งโอน แต่ดันโอนให้ลูกให้หลานของตัวเอง หรือแม้กระทั่งบางคนบอกเฮ้ยโอนขายไปเลย ทีนี้พอมาเจอปั๊บก็เกิดปัญหาว่าเฮ้ยการฟ้องแบ่งทรัพย์มรดกโดยปกติกฎหมายกำหนดว่าหนึ่งต้องฟ้องภายในกี่ปีสองกรณีแบ่งไปแล้วแต่แบ่งให้พี่ให้น้องไม่ได้แบ่งให้เราเลย การฟ้องเรียกคืนต้องฟ้องภายในกี่ปี หรือแม้กระทั่งว่ามีการโอนขายไปนะฮะจะฟ้องเรียกคืนกลับมาได้ไหม ตรงนี้คือปัญหา ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะถ้าเรามามองกันด้วยหลักของกฎหมาย ก็จะมีกฎหมายกำหนดไว้หลายมาตรานะฮะหนึ่งในนั้นก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ซึ่งกำหนดว่าห้ามไม่ให้ฟ้องคดีมรดกเมื่อเรื่องพ้นหนึ่งปีนับตั้งแต่เมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย หรือนับตั้งแต่ทายาทโดยธรรมได้รู้หรือควรรู้ถึงความตายของเจ้ามรดกนะฮะแต่ทั้งนี้นะฮะวรรคท้ายก็มีเขียนว่า ถึงอย่างไรก็ดีสิทธิเรียกร้องตามที่ว่ามาในวรรคก่อนๆนั้นห้ามไม่ให้ฟ้องร้องเมื่อพ้นสิบปีนับตั้งแต่เมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย เอาละสินะฮะหนึ่งปีนะฮะก็คือนับตั้งแต่รู้หรือควรรู้หรือสิบปีนับตั้งแต่ตาย ทีนี้ยังมีอีกมาตราหนึ่งซึ่งกำหนดไว้ปีกย่อยก็เป็นมาตราหนึ่งเจ็ดสี่แปดนะฮะถ้ากรณีทายาทคนใดครอบครองทรัพย์มรดกซึ่งยังไม่ต้องแบ่งทายาทผู้นั้นสามารถที่จะฟ้องแบ่งมรดกได้แม้นล่วงพ้นกำหนดอายุความตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะครับ ตรงนี้คือมาตราที่กำหนดในเรื่องของการฟ้องแบ่งมรดก แต่ถ้ากรณีว่ามีการจัดการมรดก ตรงนี้นะฮะปกติการตายเมื่อตายเสร็จเวลาจะไปโอน ส่วนมากก็จะไปยื่นกันที่ศาลนะฮะเมื่อศาลตั้งแล้วก็จะมีการมาโอนใส่ชื่อเป็นผู้จัดการมรดก ตรงนี้จะบังคับก็ด้วยมาตราหนึ่งเจ็ดสามสาม แต่มาตราหนึ่งเจ็ดสามสามวรรคสองนะฮะกำหนดว่าคดีเกี่ยวแก่การจัดการมรดกนั้นมิให้ทายาทฟ้องเกินกว่าห้าปีนับตั้งแต่การจัดการมรดกเสร็จสิ้น นะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกมาตราหนึ่งกรณีว่ามีการจัดการมรดก แต่ก็ยังมีมาตราปีกย่อยนะฮะว่าอายุความตามมาตราอาอายุความมรดกจะยกขึ้นต่อสู้ได้แต่เฉพาะทายาทบุคคลซึ่งเป็นทายาทนะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าในส่วนของทายาทด้วยกันอ้างได้แต่ถ้าเป็นคนนอกอ้างไม่ได้ เอาชักงงแล้วนะฮะมาตราเยอะเหลือเกินในเรื่องอายุความเอาง่ายๆนะฮะกรณีพ่อแม่ถึงแก่ความตายถ้ากรณีทรัพย์มรดกนะฮะไม่ได้มีการจัดการมรดกแล้วทรัพย์ตัวนี้เป็นการใส่ชื่อบุคคลอื่นเช่นเมียน้อยเมียหลวงฝากลูกฝากหลานใส่ชื่อไว้ กฎหมายกำหนดว่าต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่รู้หรือควรรู้ถึงความตายของเจ้ามรดกนะฮะตายแล้วบอกหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่ได้กฎหมายว่ารู้หรือควรรู้ไหมเช่นบ้านอยู่ใกล้ไปงานศพหรือทราบข่าวเหล่านี้ต้องฟ้องภายในหนึ่งปีเพื่อเรียกทรัพย์มรดกกลับคืนมาเป็นของเจ้ามรดกนั่นคือกรณีใส่ชื่อคนอื่นและเราไม่ได้ครอบครอง แต่ถ้ากรณีเรายังอยู่ตรงนั้นหรือมีทายาทบางคนที่อยู่ในที่ตรงนั้นในเรื่องนี้ฟ้องได้นะฮะ เมื่อเกินสิบปีอ่ะแม้แต่เกินหนึ่งปีก็ฟ้องได้เพราะมีทายาทครอบครองตรงนี้อยู่ แต่ถ้ากรณีมีการจัดการมรดกจะบังคับกันด้วยมาตราหนึ่งเจ็ดสามสามซึ่งวรรคสองบอกห้าปีนับตั้งแต่การจัดการมรดกเสร็จสิ้น ตรงนี้เราต้องมาดูนะฮะว่ากรณีว่าฟ้องศาลมาแล้วใส่ชื่อผู้จัดการมรดกยังไม่แบ่งตรงนี้อายุความจะถือว่ายังจัดการมรดกไม่เสร็จสิ้นห้าปีไม่เริ่มนับหรือแม้กระทั่งว่าโอนใส่ชื่อตัวเองก็ยังไม่ถือว่ามีการแบ่งโอนให้ลูกให้หลานของผู้จัดการมรดกก็ถือว่ายังไม่ได้แบ่งก็คุณยังไม่ได้ให้ใครเลยนะฮะตรงนี้อายุความจะไม่เริ่มนับจะไม่เอามาตราหนึ่งเจ็ดสามสามวรรคสองมาจับ แต่ถ้ากรณีว่ามีการโอนใส่ชื่อนะฮะผู้จัดการมรดกแล้วแบ่งให้ทายาทต้องแบ่งออกไปนะถึงแบ่งไม่ครบก็ช่างแบ่งให้นายกนายขอซึ่งเป็นทายาทเขาเรียกว่ามีการแบ่งละนะฮะไอ้ทายาทคนที่ไม่ได้ส่วนแบ่งต้องฟ้องภายในห้าปีนับตั้งแต่การโอนครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นเขาเรียกว่ามรดกมีการแบ่งแล้วนะฮะคุณจะไม่รู้คุณไปอยู่ไหน ตรงนี้ต้องฟ้องภายในห้าปีนับตั้งแต่การโอนครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นนะฮะตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามสาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีข้อยกเว้นนะฮะในส่วนของอ่าทายาทบุคคลใดนะฮะมาตราหนึ่งเจ็ดสี่แปดครอบครองทรัพย์มรดกนะฮะทายาทคนนั้นสามารถฟ้องได้แม้จะล่วงพ้นอายุความหนึ่งเจ็ดห้าสี่ก็คือยังสามารถฟ้องได้ถ้าคุณยังอยู่ในที่มรดกตรงนั้นไม่ได้ออกไปไหนนะฮะหรือแม้กระทั่งว่า อายุความมรดกจะยกขึ้นได้แต่เฉพาะในส่วนของทายาทผู้มีสิทธิ์แต่ถ้ากรณีมีการฟ้องกำจัดนะฮะกำจัดบุคคลนั้นไม่ให้ได้รับมรดกตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าห้านะฮะ อ่าโทษนะฮะมาตราหนึ่งหกศูนย์ห้าทายาทผู้ใดยักย้ายถ่ายเททรัพย์หรือปิดบังทรัพย์มรดกต้องถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก เมื่อถูกกำจัดนะฮะคุณก็ไม่ใช่ทายาทเมื่อไม่ใช่ทายาทไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามารับมรดกและยกอายุความตามมาตรา อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าห้าขึ้นต่อสู้ไม่ได้ อายุความมรดกจะยกขึ้นต่อสู้ได้เฉพาะบุคคลซึ่งเป็นทายาทเห็นไหมเมื่อโดนกำจัดตามมาตราหนึ่ง อ่า หนึ่งหกศูนย์ห้า นะฮะทายาทผู้ใดยักย้ายก็คือโอนให้ตัวเองโอนให้ลูกให้หลานตัวเองถือว่ายักยอกจะถูกมาตรานี้ฟ้องกำจัดให้ไม่ให้เป็นทายาทไม่มีสิทธิ์รับมรดกเลยเมื่อไม่ใช่ทายาทไม่มีสิทธิ์รับคุณก็ยกอ้างไม่ได้นะฮะดังนั้นก็คือเราต้องมาดูว่าในส่วนของการที่เราจะฟ้องทันไม่ทันฟ้องเรียกคืนไหมก็ต้องดูเรื่องอายุความเป็นหลักด้วยหรือกรณีว่ามีการโอนโอนไปให้ลูกให้หลานของผู้จัดการมรดกฟ้องเรียกคืนได้เพราะว่าคุณยังไม่แบ่ง แต่ถ้าโอนไปคนนอกนะฮะตรงนี้ปัญหาเลยเนื่องจากคนนอกสุจริตเสียค่าตอบแทนกฎหมายคุ้มครองเขาคุณจะฟ้องเรียกคืนกฎหมายบอกว่าคุณสู้คนนอกไม่ได้ตรงนี้ต้องระวังนะฮะมีทางเดียวคือต้องฟ้องกำจัดออกจากมรดกที่เหลืออยู่ ตรงนี้ถึงจะใช้ในการฟ้องผู้จัดการมรดกที่มีการยักยอกทรัพย์มรดกหรือฟ้องด้วยคดีอาญาเลยก็ได้ว่ามีการยักยอกทรัพย์มรดกนะฮะในการฟ้องร้องในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้นะครับเป็นฎีกาที่ หนึ่งห้าสามสามทับสองห้าห้าเจ็ด ได้วางหลักวินิจฉัยในเรื่องอายุความการฟ้องมรดกไว้ชัดเจนมากนะฮะ ซึ่งมาตรา หนึ่งห้าสามสามทับสองห้าห้าเจ็ด บอกว่าอายุความฟ้องมรดกตามมาตรา หนึ่งเจ็ดห้าสี่ เป็นกรณีที่ทายาทไม่ได้ครอบครองทรัพย์มรดกต้องฟ้องขอแบ่งในฐานะที่มีสิทธิ์รับมรดกตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นกรณีทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่งทายาทนั้นครอบครองทรัพย์มรดกอยู่หรือมีทายาทอื่นครอบครองทรัพย์มรดกไว้แทนแล้วกรณีทายาทผู้นั้นสามารถฟ้องขอแบ่งมรดกได้ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่แปด ไม่อยู่ในบังคับของ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ ทั้งนี้เพราะไม่มีกฎหมายใดบังคับให้ทายาทที่ไม่ได้ครอบครองทรัพย์มรดกแต่มีทายาทอื่นครอบครองแทนต้องฟ้องเอาทรัพย์มรดกจากทายาทอื่นที่ครอบครองภายในหนึ่งปี และการที่ทายาทบางคนได้ครอบครองทรัพย์มรดกแทนทายาทอื่นแล้วแม้นครอบครองนานเพียงใดหากยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือครอบครองยังถือว่าเป็นการครอบครองแทนทายาทอื่นอยู่นั่นเองเมื่อได้ความว่าจำเลยที่สองและจำเลยที่สามครอบครองสิทธิ์ในกิจการโรงเรียนอันเป็นทรัพย์มรดกแทนโจทก์และมิได้แสดงเจตนาเปลี่ยนการยึดถือครอบครองแม้โจทก์จะฟ้องเอาทรัพย์ดังกล่าวเกินกว่าสิบปีนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายคดีย่อมไม่ขาดอายุความและไม่อาจยกเอาอายุความมรดกหนึ่งเจ็ดห้าสี่มาใช้บังคับได้ คือฟ้องเกินสิบปีนะฮะแต่ทายาทผู้นั้นยังมีการครอบครองหรือมีพี่น้องคนอื่นครอบครองแทนตรงนี้ยังสามารถฟ้องได้แม้นล่วงพ้นอายุความสิบปีดังนั้นต่อไปเรากลับไปแล้วเจอนะฮะว่ามรดกมีการโอนเราไปตรวจสอบนะฮะโอนไปหาพี่หาน้องโอนหาลูกหาหลานหรือโอนใส่ชื่อตัวเองถือว่ามรดกยังไม่แบ่ง นะฮะเราสามารถฟ้องได้แม้นจะล่วงพ้นนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องการจัดการมรดกมาตรา หนึ่งเจ็ดสามสาม วรรคสองต้องเป็นมรดกซึ่งแบ่งแล้วเท่านั้นถึงจะนับอายุความห้าปีดังนั้นใครยังไม่ได้มรดกรีบไปตรวจสอบซะถ้าเจอว่ายังไม่แบ่งให้รีบฟ้องแบ่งด่วนภายในอายุความที่กำหนด